สวัสดีครับ ผมอาจารย์นกกระจาบอาจารย์จาบทวียศศรีสกุลเมคี เป็นหนึ่งในจำนวน 40,000 กว่าคนที่เข้ามาสมัครเป็นสวนะครับในปี 67 นี้นะครับตัวผมเองได้เลือกกลุ่มจริง ๆ แล้วตัวผมเองเนี่ยสามารถเลือกกลุ่มได้หลาย ๆ กลุ่มเนี่ยมีโอกาสได้ลงได้หลาย ๆ กลุ่ม แต่สนใจมากเลยคือกลุ่มเรื่องคนอาวุโสเพราะตอนนี้อายุก็ 62 63 เข้าไปละนะครับแล้วก็ มีความพร้อมทุกอย่างนะครับมีความพร้อมทุกอย่างนะแล้วก็ทั้งประสบการณ์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไม่ได้นิดอะไรนะนอกจากที่ว่าถ้าเรามีโอกาสเนี่ยทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้ก็อยากจะทำนะตัวอาจารย์เนี่ยหลายคนก็เนมว่าเป็นลุงวิศวะสอนเกษตรนะครับแล้วก็เป็นคนเดียวในประเทศไทยนะครับที่เราสามารถออกแบบตรงเนี้ย ระบบปลูกที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยนะทำด้วยท่อ PVC ทำด้วยถังขยะหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยอาจารย์มีสิทธิบัตรแล้วออกแบบเป็นคนแรกและคนเดียวในประเทศไทย เราเรียกว่าระบบ Aeroponics เทคนิคน้ำขึ้นน้ำลง ระบบตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยในมหาลัยเนี่ยได้พยายามจะไปซื้อ นะจากอิสราเอลแต่อิสราเอลบอกว่านี่เป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่ ก็ไม่อยากจะขายนะให้กับประเทศอื่นนะครับแต่ประเทศไทยเราก็บอกโอเคเราอยากจะได้เนี่ยถ้าเราอยากได้จริงๆแล้วราคาเท่าไหร่อิสราเอลตอนนั้นก็บอกราคาไว้ที่100 ล้านบาทนะครับแต่เราสามารถทำได้เองที่อาจารย์ออกแบบตรงนี้แล้วเราสามารถทำได้เองเนี่ยราคาไม่เกิน200 บาทเท่านั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า น่าแปลกใจมาก ในมหาลัยชั้นนำของประเทศ ที่มีอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีใครทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ Aeroponics เทคนิคน้ำขึ้นน้ำลง แต่ยังไม่เคยเห็นในมหาลัยชั้นนำของประเทศไหน ของประเทศไทยเราเลยเนี่ยที่สามารถทำเรื่องระบบนี้ได้น่าแปลกใจ